เนี่ยจอปางก็อยู่บ้านเอ้าแล้วปางจะเอาเตียงเจ้มาทำไม
ไหนอะ
หนูเผยหยิบมา
ไหนอะไหนอะไหนอะเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
มามาเข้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 ามา อ้า
แล้วลากมาทำไมล่ะ ไปเลยนะ
โอ๊ยเจ๊แป้งหนูจะตายอีกแล้ว
ไปเลยนะ
ทำไมทำแบบ
พี่ไม้ จุ๊บแจงเข้ามาได้จุ๊บแจง
อะไรฉันจะตายแล้วโอ้โหฉันตายฉันไม่น่าออกไปเลยฉันอยู่บ้านของฉันก็ดีอยู่แล้วอะ
เฮ้ยเฮ้ยอีเกียนอนมันหลุด
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าบ้านฉันโอเค
บ้านนายตรงนี้มันมีมันมีอะไรกั้นไหมเนี่ย
ไม่มีหลุดแบบไม่มีอะไรกั้นให้แกทุกคนลองลองมองซูมขึ้นไปด้านบนดิ
เอาเหรอ
โอ้โหนั่นพี่โม่แล้วนะ
พี่โมที่เว้งว้างอยู่คนเดียว
พี่โม่
พี่โม
ปลอดภัยผมปลอดภัยไม่ต้องมาห่วงผม
พี่โมว่ะเว
ปลอดภัยมาก
ปลอดภัย
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ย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 โอ้โหโอ้โห
พูดเต็มเลย
ข้างหลังนี่มีอะไรกั้นไหมเนี่ย
จะทำลายบ้านฉันน่ะเหรอยากฝันไปเถอะฝันไปเป็นสิบปีนายก็เข้าบ้านฉันไม่ได้ฮ่าฮ่
นะบ้านมืดมืด
เออ
า
บ้านนายควรมีไฟบ้างนะ
นี่ไงฉันมีแล้วอันนึง
อันหนึ่ง
สว่างเวอร์สว่างโล่เลย
รอให้มันสว่างก่อนฉันจะไปทำบ้านฉันว่าอีกวันหนึ่งบ้านฉันน่าจะเสร็จแล้วแหละ
วางตรงกลางไหม
ฉันว่าคืนนี้พวกเรานอนกันก่อนแล้วก็ให้พี่ชะโม่เป็นยามรักษาใจให้กับพวกเรา
อืมนอนเถอะ
พี่โม่ดูลาดเราให้ด้วยนะถ้าพรุ่งนี้เช้ามาเดี๋ยวพวกเราจะไปปลุก
อืม
ต้องเอาข้างบนออกด้วยอะจอ
พี่
เออ
จุดเลยนะ
มันต้องเอาอีกสองอันออกเอาอีกสอง
โอ้ยพี่มารื้อบ้านเดี๋ยวมันก็ออกไปเอง
เอาเอาไงอ่ะ
นี่มัน
แล้วพี่โม่ลงมายังไงอะ
อ๋อโดดลงมาเลย
โอ๊ย
Hero Landing เหรอ
โอ๊ยช่วยด้วยหนูโดนขังอยู่กับพนักงานอีเกียทำไมทำแบบนี้อ่ะ
ครึ่งหลอดอยู่
เฮ้ยแต่บ้านจุ๊บแจงสวยนะเนี่ยดูดิมีโซฟาด้วยอะ
สวยอยู่นะ
ใช่อย่ามายุ่ง
ขโมยดีกว่า
เฮ้ยไปหาเอาเอง
ทำไมอ่ะแบ่งหน่อย
แกเคยเห็นคนที่แบบว่าเครียดแค้นมากๆแบบว่าไม่ทำบ้านตัวเองแล้วไปรื้อบ้านคนอื่นเลยปะ
ก็ลืมไม่ดิหนูก็วิ่งเอาวิ่งไงตาย
ทำไมเป็นคนชั่วจังอะ
โอ้ยบ้านพังหมดเลย
โอ๊ย
โหบ้านปลานี่คือช่องแคบมากอะ
ห้ามเข้า
คน คือคนอ้วนคนอ้วนห้ามเข้าเหรอ
ใช่
เราต้องตะแคงข้างเข้าป่ะพี่โมนี่พี่พี่โม
พี่แป้งของไม้ของไม้
เฮ้ยพี่โมตะแคงข้างเข้าได้
เออว่ะ
จุ๊บแจงจุ๊บแจงมาดูบ้านบ้านฟางดิบ้านฟางเป็นระบบอัตโนมัติ
ไม่ล้ำว่ะ
ทำไมอ่ะ
เดินหน้าเข้าไม่ได้ต้องตะแคงข้างเข้า
คืนนี้เราจะมาดูกันว่า
ล้ำว่ะ
มาดูดิมาดูดิมาดิมาดิมาดิเร็วเร็วเร็ว
พนักงานอีเกียจะ เข้าได้ไหม
ไหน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 
พี่โมพี่โมสาธิตการเข้าบ้านของปางให้ดูหน่อยสิ
ดูนี่
แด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 
<laughs>
คือเข้าปกติไม่ได้
ไม่ได้ต้องตะแคงข้างเขา
ตืดระบบอัตโนมัติ <laughs>
What?
ตืด
คือในนี้จะเป็นแบบว่า
เจ๋งเจ๋งว่ะ
อะไรวะเนี่ย
เออโคตรเท่อะ
แบบว่า
เฮ้ยฉันทำบ้านดีกว่าทำบ้านตะแคงข้างเข้าเอาพี่ไม้แล้วพี่ไม้อะไรอีกเนี่ย
มันจะได้แบบ เกียร์จะต้องไม่
เป็นบ้าอะไรกับบ้านคนอื่นมากปะ
ไม่ทำอะไรเรา
เฮ้ยบ้านฉันจะตะแคงข้างเข้ายังไงได้วะพี่ไม้ช่วยคิดหน่อยสิ
นายต้องเหยียบไอ้โต๊ะนี่
แต่ก่อนที่จะตะแคงข้างเข้าอ่ะพี่แป้ง
จะชิดว่าชิดต้องเสก
จ้า
เอาโต๊ะไม้เอาโต๊ะไม้
โต๊ะ กระจกเพิ่มอีก
เธอไม่คิดจะหาเองบ้างเหรอนี่คือ
มันใช้นายอย่างเดียวเลย
เป็นระบบแบบใช้เพื่อน simulator เหรอ
ใช่เอาเยอะๆเอาเยอะ
เอะตอนนี้หนูจะไม่ทำแล้วล่ะสระว่ายนงสระว่ายน้ำอ่ะมันไม่ได้ผล
อ้าวพี่ไม้อะไรอะครับหล่นนะเนี่ย
ทางขึ้นโคตรไก่
<laughs>
<laughs>
โอ้ยฉันว่านะพวกเราอะไม่ต้องหนีออกจากที่นี่หรอก
อยู่ที่นี่ตลอดชีวิต
เราก็อยู่ที่นี่แหละ เราก็ตายเวียนว่ายตายเกิดไปเรื่อยๆ
นี่ไงตะแคงข้างเข้าไปแล้ว
นี่ดูเพื่อน้บ้าน
เฮ ยพี่โมเป็นแบบหน่วยหาอาหารแบเกลเฮ้ยบ้านปางสวยเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้คือแบบว่าที่แบบว่าสำหรับส่องเพื่อนบ้านไง
เอาพี่ <laughs>
คุณทำอะไร
คุณจะทำอะไรคุณรื้อบ้านผมตามใจชอบอ่ะ
ทำบ้านกลางอากาศเนี่ย
คุณยึดเป็นบ้านของตัวเองครอบครองปรปักษ์เหรอ
นี่ไงหันข้างอ่อนปะโธ่
ตอนนี้ไม่มีใครทำอะไรพวก
โอ้ ยไหนไหน
หัน
เราได้
ไหนหันเออ
ข้าง
แล้ว
ไอ้ข้าเข้าได้ละ
แต่คือรูรู
เออ อย่างนี้แหละเออนี่แหละบ้านที่เราต้องการ
รูเยอะมากเลยบ้านอะไรวะเนี่ย ตรงข้างหลังก็มีรูเนี่ย
ไม่เป็นไรพนักงานไม่ขึ้นมาหรอกตรงเนี้ย
มันลงมาตรงนี้แหละ
ไม่ไม่หรอกคิดมาก
นี่ทุกคนเข้า
บ้านปางนี่นอกจากทางเข้าเจ๋งๆแล้วก็ไม่มีอะไรเจ๋งอีกเลย
อันนี้
ๆ <laughs>
โอ้
<laughs>
โคตรใจร้ายพี่แม่งใจร้ายสุดๆไปไป
แต่ฉันว่าคืนนี้ฉันปลอดภัยแน่นอนอะรับประกันคืนเงินได้ในสามสิบวัน
ได้คืนเงินแน่
คืออะไรปะ
บ้า
ผมจะทำสะพานให้ละกันสงสารจัง
เขาก็ซ่อมทางอยู่
อ่ะสะพานสะพานโคมไฟ
คุณไม่รู้จักกาลเทศะคุณซ่อมสะพานแบบไม่ดูแลมันแต่เรือ
ๆเฮ้ยตอนนี้มันคืนแดงด้วย
เฮ้ยใช่
เออ คืนแดงพวกพนักงานอีเกียมันจะโหดขึ้นโหดขึ้นเรื่อยๆ
ไม่นะ
รู้สึกว่าฉันได้ยินมาว่ามีคนที่โดนพนักงานอีเกียตบในคืนแดงเดือดแบบเนี้ยคือหูหลุดเลยนะ
แล้วคือเขาเขาเป็นไร
หูหลุดเลยง่าย
คือหูอ่ะหูกับตาหลุดออกมาเฮ้ยฉันได้ยินเสียงอ่ะ
พี่โมทำอะไรอ่ะ
ฉันได้ยินเสียงเหมือนกัน
เหมือนกัน
เฮ้ยเดี๋ยวฉัน
อยู่ข้างล่างเรา
ฉันดูให้มองจากตรงนี้แล้ว ยังไม่เจออะไรนะเฮ้ยเจอแล้วหนึ่งเดินมาแล้วหนึ่งเฮ้ยพี่แม่
เฮ้ยมันมีคนวิ่งมา มีวิ่งมา
เอา
เจ๊แป้งเจ๊แป้ง
อ่ะสะพานทำให้แล้ว
เจ๊แป้ง
กูไปแล้ว
ใครเอาไอ้เก้าอี้ไอ้เบาะรองนั่ง bean bag มาอ่ะ ไอ้ปางขี้ขโมยอ่ะ
<laughs>
พี่แป้ง พี่แป้ง
อ่า
เอามันเข้ามาทำไม
พี่แป้งโคตรเกลียน
พี่ไม่มีบ้านอยู่อ่ะจุ๊บแจง
เธอไม่มาบ้านตัวเองล่ะ
พี่ไม่มีบ้านอยู่แล้วทำไมพี่พี่ต้องมาทำลายบ้านเจงด้วย พี่เข้ามาแล้วพี่ปิดประตูเดี๋ยวนี้พี่ปิดประตูเดี๋ยวนี้
เอางี้
แต่ว่าในนั้นมีอีเกียอยู่ไม่ใช่หรอ
มันมีตัวเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไล่
ทำไมแป้งไม่กลับบ้านตัวเอง
พี่แป้งเราต้องล้อเราต้องไล่มันออกเราต้องไล่มันออกไป
โอเคโอเคโอเค มาจุ๊บแจง
ผิวปาก
ไปไปไป
เอาเลยถางเลยถางเลยเฮ้ยบ้านจุ๊บแจงมันเตี้ยเกินไปมันออกไม่ได้เฮ้ยไอตัวเตี้ยมาไอตัวเตี้ยไอตัว
เฮ้ยมันติดหัวติด พี่แจ้ง หัวติด ได้วะ
เฮ้ย
เตี้ย
อีเกียเข้ามาไม่ได้อีเกียเข้ามาไม่ได้
ขออยู่ด้วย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 
ยังไง
เฮ้ยต้องใช้ระบบระบบสรรค่าเข้าดิ
แล้วคุณจะเอาออกทำไมเล่า
ใช้ระบบสรรค่าเข้าดิฟัง
ไม่หันข้างวะ
เฮ้ย สัตว์ตอนระบบสรรค่า
มันไม่ทันหรอก
จุ๊บแจงเป็นไงบ้าง
จะยืนยืนอยู่ข้างซอกเก้าอี้ของไอ้ปางอะ อ่ะพี่ขอเจาะบ้านหน่อยนะ
แสดงว่าระบบ security ของหนูมันไม่ได้เรื่องเดี๋ยวหนูจะต้องคิด
เห็นไหมและแล้วทุกคนก็กลับมาอยู่ที่บ้านฉันบ้านฉันปลอดภัยที่สุด
ฉันทำลายบ้านเธอทิ้งเลยดีกว่าทุเรศมากฉันอยู่กับฉันดีๆเธอนั่นแหละเอาตัวนั้นมันอยู่บ้านฉันแล้วก็บอกว่าบ้านตัวเองปลอดภัย
เออ
อย่าจุ๊บแจงอย่า
แจกคลั่งไปแล้ว
จะทำอย่างนี้ได้ยังไง จุ๊บแจงก็รู้ว่าไอ้ตัวเตี้ยมันยังอยู่แถวนี้
แล้วใครเปิดรูเลยวะเนี่ย
อ้าวฉันหล่นแล้วไอ้
ไอ้เตี้ยมา
ไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยมาไอ้เตี้ยมาไอ้เตี้ยมา
เตี้ยมาแล้วเจ๊แป้ง
ฉันลงไม่ได้
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยเตี้ยมา อ่าเตี้ยเข้าไม่ได้เตี้ยเข้าไม่ได้ว้า
ไอ้เตี้ยยืนอยู่ตรงนี้
โอ้เตี้ยต่อยเตี้ยต่อย
เออ
เช้าแล้ว โอ๊ย ตก
ตราบใดที่ ตราบใดที่ฉันยังไม่ตายฉันยังมีลมหายใจ ฉันจะทำลายบ้านจุ๊บแจง
อย่า พี่อะนะเกลียดออกไปเลยพี่จะเอาใช่ไหมพี่เลือกพี่ก็ดูแล้วกันบ้านแดงกันใหญ่แล้วบ้านพี่อะมีแค่นั้นน่ะพี่คิดดู
เข้าไม่ได้
นี่ไงเอ้ย
อุ้ย
ยอดอ่ะ เห็นหมดเลย
ฉันรู้แล้วเราทำไงดี
ทำไมอะ
นี่ไง ฮึบ เราจะเอา อันนี้
เฮ้ยแต่มันอยู่ใกล้มากเลยนะ
เดี๋ยวดิ
มันน่าจะอยู่
นี่ ๆ ๆ ทำแบบนี้ใช่ไหม
หน้าบ้านเราอะ
แล้วเราก็ ปั๊บ แล้วก็ดึงอันนี้ออก
จะได้เหรอ
นี่ไง
เฮ้ย แล้วไหนอีเกีย
เออ
เห็นไหม ๆ ๆ
เราเรียกมัน เราเรียกมัน
อุ๊ย มีพี่ไม้ พี่ไม้ พี่ไม้กำลังโดนพนักงาน
พี่ไม้
IKEA ไล่แน่ ๆ
พี่ไม้มาแล้วพี่ ให้พี่ไม้เข้าทุกคน
วู้
อยากเข้าเหรอพี่ไม้ อ้าย ปิดแล้ว ปิดแล้วปิดๆ
ไปปิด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 
ๆ ๆ ๆ ๆ
ปิดดีๆพี่แป้งจับ
โอ้โฮรูใหญ่ไปเปล่าเนี่ย
พี่แป้ง
เรียก
รูใหญ่
ปิดเร็ว
เรียกเรียกเรียก
มาก รูใหญ่มาก เออ อย่างเงี้ยเห็นได้ชัดเลย
เรียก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 
มานี่ดิ
มาแล้ว
มาแล้วมันจะเข้าได้ปะพี่
เร็วๆ ๆ ๆ ๆ
อุ้ยมาแล้วมาแล้วว้ายว้าย
โอ้โฮโอ้โฮ เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้อะเข้าไม่ได้บ๊ายบาย
ว้ายเฮ้ยเฮ้ย
บ๊ายบาย
ว้ายเข้าไม่ได้ <laughs>
นี่เรียกมันเรียกมันเรียกมัน
เฮ้ยบ้านหลังนี้ ทั้งใหญ่ทั้งกว้าง ฉันว่าพวกเราอยู่ที่นี่ได้สบายเลย ไม่ต้องกลับบ้านตัว
ใช่
เออ
เองหรอก
ใช่ไม่กลับแล้ว
ชิวๆเลยเนี่ย
ข้างหน้ามีอาหารเต็มเลยด้วย
แน่ ฉันก็จะไม่กลับบ้านฉันเหมือนกัน ฉันอยู่ที่นี่ ฉันจะจองโซฟา
ใช่ เอ้า
สรุปบ้านที่ปลอดภัยที่สุดก็คือ
บ้านของปาง
บ้านของฉัน
วู้
บ้านของผมเอง
ถ้าบ้านพี่ปลอดภัยพี่กลับไปอยู่บ้านตัวเองปะ
มันไปไม่ได้ตอนนี้มันมืดอยู่
เดี๋ยว ๆ ๆสิ บ้านฉันมันโดนทำลาย แล้ว
<laughs>
ไอ้ปามันเอาอุปกรณ์บ้านฉันไป
ยังไม่โดน
เอ้า ไม่ได้เอาไปเยอะนะ เอาไปนิดหน่อยเอง
และในครั้งนี้นะคะคนที่สร้างบ้านได้สำเร็จแล้วก็ปลอดภัยที่สุดก็คือตุ๊กแกนั่นเอง
อืม ใช่เหรอพี่แจง
เฮ้ย ถ้าเธอไม่ขโมยกระจกฉันมานะ
ใช่
บ้านฉันก็สะอาดและปลอดภัย
ว้าย
อืมว่า
พี่ไม้
<laughs> พี่แจง
บ้านแม่ แม่ตาย
อุ้ยพี่แจงว้าย
ปิดรู
โดนทำลายด้วยบ้านของตัวเอง
เรียบร้อยเราเป็นบ้านของเราแล้ว
พี่ไม้ร้ายกาจมากอะ
พี่จังเลย
เรายึด เรายึดบ้านดีกว่าแป้ง
อืมใช่
ไม่
เออเรายึดบ้านเลย
ใช่ใช่
เอาไม่เอาไม่เอา
ดีกว่า
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่เอาอันนี้บ้านของทุกคนบ้านของทุกคน
จัดการเจ้าของบ้านจัดการเจ้าของบ้าน
อันนี้คือบ้านของทุกคน
เรียกอีเกีย
จัดการเจ้าของบ้าน จัดการทุกคน
อ้า
ว้า
ไม่เอาแล้
ลงแล้ววะ
ว
<laughs>
วู้ฮู้ ปัง เราได้แล้วบ้านเนี้ย
บ้านนี้เป็นของเราแล้วบ้านนี้ของเรา
<chuckles>
เอา
แล้ว
อา หนูให้ชื่อว่า
ทุเรศ
ซีบิงและซุมนี
ว้า
่ วู้ฮู้
เข้าบ้านก็ไม่เสร็จมาแย่งบ้านคนอื่นเขาอีก
ปิดพื้น
มันไม่ใช่บ้านของหลอน
นี่
อ้าว
อู้ฉัน
แต่ว่าบ้านแจงมันไอ้นี่แล้วนะมันบังทุกรูแล้วนะถ้ามันมันยังมีไอ้นี่เอ้าเข้ามาเต็มเลย
เฮ้ย เข้ามาได้ไงอะ
ไอ้ป้าเปิดประตู
หนูไม่ได้เปิดหนูข้ามมาแล้ว
เฮ้ย ผลักมันผลักมัน ผลักมัน อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา
เออฮือตาย
เฮ้ยมันชกว่ะ
ไปออกไป
ห่า
ออกไป ออกไป ออกไป
ใครเปิดประตูอ่ะเมื่อกี้
ไม่ใช่หนูพี่
อ้า
คราวหน้าจะเป็นศึกคนฆ่าตัวอีเกีย
ไป